โอ้โอ้โอ้ โอ้ตานี่บาด
บาดเนี่ยปลากระเดือด
บาดนี่ปลากระเดือบพี่น้องเอ้ย ไปหมู่หนึ่ง
ปลากระเดือดกับปลาขาว
อ่า
อืมยามเพิ่นมาเพิ่นก็มาเป็นหมู่เนาะ
<laughs> จังหวะเปลี่ยนแบตเตอรี่พอดีครับพี่น้องนี่
สี่ตัว
<laughs> สามสี่ตัว
ไปตัวนึง
โดดไปตัวหนึ่ง โอ้ยเสียดาย
เปลี่ยนแบตพอดีเลย
อ่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
พบพ้อกันตอนแรกมื้อนี้
พบพอกันตอนแรกครับมื้อนี้ครับพี่น้อง
จักโมงแล้วบุน่ะ สิห้าโมงแลงแล้วนะ
ห้าโมงห้าโมงพอดี
ห้าโมงแลงล่ะ
อืมห้าโมงแลงนะ
เอ๊ะคราวเดียวก็เมื่อตัวจ้ะ
อืมนี่ครับสะดุ้ง อาจจะเจ็ดศอกเนาะตัวนี้เนาะ
แปด
แปดศอก เส้นครึ่งบ่
สอง สองเส้น
สองเส้น พี่น้องมาลุ้นมา ส้มกันครับมื้อนี้ว่าสิเป็นจังใดตึกสะดุ้งยามมื้อแลง สายห้วยนี่แหละครับนี่ห้วยบางนี่
สายห้วยนาเกลือนี่แหละ
สายห้วยนาเกลือทางใต้ นี่ครับมองตึกครับนี่ ตึกเป็นมองนี้ ฮะ
โอ้ย
ยังค่ากว่าไผ เอา เอาครับพี่น้องนั่นนั่นระวังระวังระวัง ระวังได้หัวสาของน้ำเนี่ย
โอ้ปลาบอนทางเลย
เอาเกาะอีก <laughs>
โอ้ ตกน้ำตอนแรงซะเนาะ
โอ้ ปลาขึ้นดีดีครับพี่น้องบางนี้ครับ
อ้าวมันมา
บางเช้านี่มากับปลากับบอนตึบตับจึบจับอยู่
ระวังเงื่อนได้
หันหันหันมาแล้วมาแล้ว ปลาเข็ง
ปลาเข็งปลาเข็ง เอ้าเกาะเกาะเกาะ
เอาเอาเอา เอาเกาะ
ปลาเข็งน้อย
อืม มันค้างอยู่เทิง อืมอืมอืมตาเพียน เออสองสอง สองสาม นี่ จังสี่ไหม
มาแพ็คคู่ เออแน่นี่นะแม่
ใส่ใส่ใส่บาดเนี่ยมาซองด้วยมาซองด้วย
แน่นี่นะแม่
โอ้นี่ครับนี่พี่น้องแพ็คคู่ เนาะ
อืม อ่าหมาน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 
อืม
อ้าวคือไม่ลงล่ะคาเงี้ยง
เอาเอาดีๆเลย
อืม คาเงี้ยงเลยเพื่อนอืมอืม
งาน
นั่นนี่แหละแม่ ชอบ
อ้าวอ้าวอ้าว
อืมอืม
อ้าว
อืม
อุ้ยหลุดไปตัวหนึ่ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยสะดุ้งขาด
อุ้ยหลุด โอ้ สะดุ้งขาดบ่
อืมสะดุ้งขาด
อ๋อ จังสี่แหม
อืม จอบบอน เห็นบอนมาได้บางอย่างนะ
อืม
โอ้ โหใหญ่เลยรอบนี้หมาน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  อืม รอดเบิดปลาซิว อืม
นะปลาคอน้อยบอน
พ่อน้อย
เอ้ยปลาคอน้อยบอนมาบ่ เฮ้ยตัวหนึ่ง ที่ทางนอกป่ะทางในทางใน
อะไรเหลือ
ปลายังนั่น
ปลาขาวรอดรอด <laughs> มันตัวน้อยแฮง
โอ้ยนะครับปลาขาวพี่น้อง
ปลาหลังน้ำ ตัวน้อยแฮง
โอ้ยเกือบหลุดเนาะ
<laughs> รุดก็บ่เอา
อ่ะโอ้พลิกซื่อๆบ่ไปตัวหนึ่ง
มันสิรอดก่อน
นี่เด้อครับพี่น้องเบิ่งตัวปลารถนะ
มันสิรอดก่อน
เฮ้ย นี่ครับนี่ตัวปลานี่ เบิดใหญ่แล้วล่ะซั่นนี่ เอา
มันมันกับพันมันซ้ำนี้เนาะ
อืมมัน พันน้อยนี่บ่
พันน้อยพันมันได้ซ้ำนี้
<laughs> โอ้โอ้โอ้ เอาตานี่บาด
บาดเนี่ยปลากระเดือด
บาดนี่ปลากระเดิดพี่น้องเอ้ย ไปหมู่หนึ่ง
กระเดือดกับปลาขาว
นั่น
อืมยามเพิ่นมาเพิ่นก็มาเป็นหมู่เนาะ
เอาหัวซัก <laughs>
มันตัวน้อยหลายมันสิรอด โอ้ปลาข้อ
โอ้ ปลาคอกระสวบทั้งพุ่น
โอ้
เรียบร้อยหมู่หนึ่ง
ปลาขี้เดือดปลากระดี
ปลากระดีปลากระเดิด ปลาจี้เดิดปลาเดียวกันนะ
ไปแล้ว
เดี๋ยวสอง สันลงบ่
นี่ค่ะ ค่ะ
หัวสักปะ
หัวซะ ค่ะ
เอาละเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้ว
ป่าทมถือป่าทมมา
อืม
ปาดเสื้อเปื้อนเลย
ตัวปะ ท่าน
โอ้
สอง สองตัวสองตัว
เอ้าไปซ้ำ
เอา
รอด
ขาดบ่
รอด มันหัวซักละสั้นมันมันไปซ้ำมัน้ตัวน้อย
โอ
ตัวน้อยแหง
โอ้รอดไปตัวหนึ่งพี่น้องเลย เหลือตัวหนึ่ง
ถ้ามันเส้นครึ่งนะสิได้อยู่อันนี้มันสองเส้นมันละรอด
อืม เอานั่น ปลายังปลาเข็ง
ปลาหมอ ตักหอยเอาที่มันกันนักสะดุ้ง
มันก็บ่ลอยไปน้ำน้ำจักเทื่อ
มันจะมีรอยแล้วเนาะ เปื้อน
หนึ่งสองสาม อ๋อนั่นนั่นนั่นสอง โอ้นั่นล่ะครับพี่น้องมาแล้วสองตัว
ไปซะเนาะไปซะเนาะ
นี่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  สั้นมันได้บ่น่ะสั้นหลุดบ่
ไม่ได้ไม่ได้มันสิลุ
หัวลอดไปครึ่งหนึงล่ะ นั่น นี่อีกตัวหนึ่ง
ตัวนั้นน่ะได้อยู่ตัวนั้นน่ะได้อยู่
นั่น อย่าว่าเด้อว่าสั้นน่ะหลุดปลอดหลุด
เอาละ มันปลามันตัวน้อยแฮง
ใช้เบิ่งดู
มันสิหลุดมือ
<laughs>
มันตัวน้อยมันสิหลุดมือ โอ้มันนะมือนะ แนวสะดุ้ง
เอาปลาเข็ง เข็งบ่น้อยเด้อนี่เข็งใหญ่เด้อ
เข็ง ปลาเข็งปลาเข็งปลาหมอ
เอาเอาเอา เข็งบ่ เข็งกับปลาขาว
ตัวน้อยหลายมันละสิรอด ปลาก็ได้
นี่เข็งตัวหนึ่ง เอานั่นติดอยู่นั่น ตัวหนึ่งสั้นได้บ่น่ะสั้นดู มาอยู่มาอยู่
อืมปลากำลังมาเนาะ
แล้วแล้วบอนแล้วครับพี่น้องบอนแล้ว นี่ ไป
โอ้ย
<laughs> ปลากับของ
มันบ้อนเลยบอก โอ้
อะไรบ่
โอเคอะไรได้ละ
มาสักพักหนึ่งก็ได้
ครึ่งชั่วโมง
เติบหนึ่งก็ได้เนาะได้เติบหนึ่งอยู่ละ <laughs>
มันแจ้งเลยอยู่บ่นะ
เอาปะหนึ่งตัวอ่ะตัวหนึ่งมันจะออกปองขาดอีกซะละฮะ
ต้องให้เราสะดุ้งเส้นเครื่องมาเมื่อคืน
อืม
เส้นสามก็ได้แล้วเราเตรียมสะดุ้งเส้นสามเมื่ออื่น
อ้าว
อืมอืมโอ้รอดซะเนาะโอ้รอดแล้ว
เออฝูงนี่โอ้ โอ้ยหลวด หลุดค่อยเอาค่อยเอา
โอ้ย
สี่ตัว
ได้ยิบเอาที่ละตัวอะไร
หยิบเอาหยิบเอา
มันรอด
สิมันสิหันหันหันทุกคนเด้ทั้งเทิงมันได้สั้นอะไรอยู่วะ
ได้ได้ตัวนี้ก่อนมันสิรอดไปก่อน
ครับพี่น้อง
ปลามันตัวน้อยหลายสิรุดสะดุ้งสั่นไม่ได้โหซักแล้วต้องเส้นเครื่องเนาะพอดี
อืม
เส้นสามเนาะเราเอาเส้นสามมาเลยนี่เอง
เส้นเครื่องกับพ่อละ
เส้นสามอันนี้เส้นเครื่องแล้วก็รอด
เอาไหม
จะรอด
อ้าวเข็งเข็งเข็ง <laughs> โอ้หัวซักแล้วนั่นน่ะ
นั่นมีทันสิฮอดก็ได้
อ๋อไปซ้ำ โอ้
โอ้ยอุตส่าห์สิฮอดแล้วเด้มีทัน
มันขาดบ่ให้มันใหญ่
มันตัวน้อยปลามันรอดสะดุ้ง
ปาดปากกาไหมพี่น้องเบิ่งเด้อ
ตัวน้อย
เบิ่งตัวปากกาเอานะ
แล้วมันคาสะดุ้ง
เอานะ <laughs>
ตัวน้อยเนาะ
ตัวปลาไหมมันก็เกิดเมื่อวานนี่
โอ้ยคัน คันเอาเส้นสามมานะก็ดีสะดุ้งมันห่างโพด
เขาบ่คือจังเตียงงบๆเงียบๆสะดุ้งเตียงเขาบ่ฮอดบ่
ฮอดอยู่
อ่าอีกตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งได้ตัวหนึ่งอืม อ่ากลับมาแล้วตัวมันโดดนั่น
<laughs> ตัวนี้ว่าที่โดดไป
<laughs> ตัวนี้ละชื่อหนามันได้อยู่ <laughs> นำมาหาหมู
อ่ามารวมกัน
อืม เอาเอา เอา ตัว
สาม
สาม นาน ออกปองขาดอีกซะละ
อ่าอย่าว่าแบบนั้นแม่ล่ะ
โอ้ เริ่มสิมืดแล้วครับพี่น้องทีนี้
ปลากำลังที่
กำลังสิหกโมงครับฟ้ากำลังสิมืด ปลาก็กำลังถือ
ปลากำลังได้ ปลากำลังแล่ อืมปลากำลังแล่น จะเห็นมันบอนเนาะ
มาบ่ อืม
มันเห็นอยู่ปะ ยังแจ้งอยู่ปะ
อืม
ถ้ามีแจ้งกับมือ ปลาสุดท้ายเนาะมันเนี่ย
อืม อ่ามาอยู่ จักตัว
สอง
สองตัวครับพี่น้องบาทสุดท้าย ปิดคลิปครับบาทนี้
มืดแล้ว
มืดแล้ว
เอา อีกรอบนึง
เอาครับพี่น้องจังพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ
ไปสรุปปลาอยู่เฮือนเนาะ
เดี๋ยวไปสรุปปลาอยู่เฮือนนะครับเด้อพี่น้องมันมืดมันบ่เห็นโปปลา ฝากครับฝาก ฝากพี่น้อง เอฟ ซี แม่พลอยทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ เป็นกำลังใจให้ช่องแม่พลอยด้วยนะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ไป
นะ ปิดท้ายครับ เมื่อบัดนี้ ล่างสะดุ้ง
อืมล้างตัวบ่ ปลากะที่อี เก็บกล้อง
สรุปปลาแรกนี่ครับพี่น้อง นะครับโอ้โอ้โอ้ปลาตะเพียนครับ แต่ปลาถ้วยนึงนี่นะครับครับถ้วยนึงพอดี เอาครับพี่น้องได้พบพ้อกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
เฮ็ดปลาแดกกินไหม